ไปดูปฏิบัติการการจับเจ้าจ๋อตัวตึงที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันดีกว่าเขาบอกกว่าจะจับได้นะ
เออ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 
เจ้าหน้าที่ต้องแบบเขาเรียกว่าระดับระดมคนเลยนะ เพื่อที่จะไปจับเพราะ
มันระแวงนี่
มันระแวงมันอยากอยู่กับมนุษย์ มันอยากที่จะกิน
อืม
มันอยากจะปักหลักอยู่ที่ร้านขายผลไม้ ใครจะไปไปล่ะเป็นปอก็ปักหลักอยู่ที่นั่นนะ
เออ นั่นน่ะสิ
มีอาหารการกินแล้วชาวบ้านเขาก็ให้อาหารอยู่ตลอดเวลา
เออบางทีมาซื้ออะร้านเขาขายผลไม้อะแต่สงสารมันมันจะมาขโมยกินใช่ไหมชาวบ้านเขาก็เลยซื้ออ่ะยี่สิบบาทฝากให้มันด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าก็คือ
มันก็ไม่ไปไหนล่ะ
ก็มันมีตัวเดียวไงชาวบ้านเขาก็เอ็นดูอ่ะเราไปดูปฏิบัติการในการจับเจ้าจ๋อตัวตึงนะคะ
เออ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่คุณผู้ชมถ้าจำกันได้
นี่ advance จะแกะทุเรียนกินแล้วอ่ะ
เออคิดดูสิทุเรียนฉันก็จะกินแล้วผลไม้ฟาดเรียบนะคุณผู้ชมวันละสองกิโลกรัมนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดเพชรบูรณ์เล่าก่อนขอเล่าก่อน
เออ
ก่อนหน้านี้มีลิงแสมหลงฝูงจำนวนหนึ่งตัวมาอยู่ในตลาด
นี่
แล้วก็มานั่งเลือกกินผลไม้แบบนี้ที่ร้านขายผลไม้ของคุณพี่สมชายบุตรขุนทองที่บริเวณสี่แยกตลาดเกษมอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์จนได้ฉายาจ๋อตัวตึงไปเลยนะคะมีแต่ร้านมีแต่คนแถวนั้นเขาเอ็นดูก็มาให้ของกินไงทีนี้
โอ้โห คนก็ไม่กล้าไปซื้อไปเลือกอย่างเงี้ยอ่ะ
เออเป็นปอปอก็ไม่กล้านะพี่อู๋เพราะว่าก็มีความรู้สึกกลัวกลัวลิงแต่บางคนเขาก็ชอบแต่เขาก็เอ็นดูทีนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจังหวัดเพชรบูรณ์เขาก็ได้นำกำลังพร้อมปืนยิงลูกยาสลบมาล้อมจับเลยนะพี่อู๋ยังก็ล้อมจับคนร้ายเลยแต่คุณผู้ชมไม่สามารถจับเจ้าจ๋อได้
อืม โอ้โห อ้าวทำไมอ่ะ
เนื่องจากเจ้าจ๋อตัวตึงมีความไวชินกับพื้นที่กระโดดขึ้นไปอยู่ด้านบนตึกไม่ยอมให้ลงมาไงอย่างที่โอปอบอกมันอยากจะปักหลักอยู่กับมนุษย์ทีนี้ด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยนำวิธีเอ๊ะจะทำยังไงในการจับเจ้าจ๋อดีก็เลยนำกรงไปใส่อาหารผลไม้ล่อไว้บนหลังคาร้านค้าใกล้ๆกับบริเวณต้นไม้ด้านหลังนั่นแหละเพราะเขามีการคาดคะเนว่าเจ้าจ๋อจะมานอนพี่อู๋ทายเป็นผลไหม
เออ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  เป็นผลไหมอ่ะ
จับได้ไหมอะไม่ได้ค่ะ
อะฮะ
ไม่ได้
อุ้ย
เออเจ้าจ๋อใช้ skill ทุกอย่างที่มีในตำราวานอนในการหลบหนีคุณผู้ชม
มันดูทีวีบ่อยหรือเปล่า
ก็ถึงบอกไงมันอยากอยู่กับมนุษย์เนี่ย
เพราะว่ากรงแบบนี้เนี่ยเขาไปจับลิงที่ลพบุรีเนี่ยได้เยอะเลยนะ
จับได้ไหมใช่แต่ตัวนี้ยากจับยากมากล่าสุดคุณผู้ชมวันนี้เวลาประมาณ
ใช่ อืม
สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ได้นำกำลังเสริมเลยนะ
เออ
วางแผนปิดล้อมคือหลายคนอาจจะถ้านักท่องเที่ยวไม่รู้เอ๊ะจับโจรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะจับเจ้าจ๋อได้แหละโดยให้เจ้าจ๋อเนี่ยเขาพยายามหลอกคุณผู้ชมให้ไปบริเวณที่มีกรงดักอยู่เป็นไปตามคาดคุณผู้ชมด้วยความเหนื่อยความหิวเจ้าจ๋อก็เลยเดินเข้าไปกินอาหารในกรงและจับได้ในที่สุด
อ๋อ โอ้นี่
ก็ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจแต่ว่าชาวตลาดและชาวบ้านแถวนั้นเขาก็รู้สึกใจหายนะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ที่เจ้าจ๋อหลงมาอยู่ที่ตลาดทุกวันเนี่ย เจ้าจ๋อก็จะวนเวียนมากินผลไม้ตามร้านค้าตามบ้านคนบ้างแหละ บางทีก็สลับสับเปลี่ยนมานั่งเล่นบนหลังคา เขาก็เลยเอ็นดูไงบางทีคนในตลาดก็ใจดีก็เอาผลไม้เนี่ยไปให้เจ้าจ๋อกินเป็นประจำ
เออ
แต่ชาวบ้านไม่ต้องห่วงนะคะ เจ้าหน้าที่ยืนยันค่ะ ทางกรมอุทยานแห่งชาติเขาบอกว่า เขาจะนำเจ้าจ๋อไปเลี้ยงอนุบาลและดูแลพฤติกรรมที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จากนั้นก็จะปล่อยคืนสู่ป่ากลับบ้านไปโฮมแลนด์กันไปเลยนะคะ
เออ อ๋อ
อืม นั่นแหละเอ็น
อ่ะพี่สมชายก็สบายใจแล้วเนาะ
อืม
ไม่มีใครมานั่งเฝ้าแผงให้แล้วพี่
อาจจะเหงาเหงานิดนึงไหมอ่ะเออความน่ารักเนาะ
เออเออเหงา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 
แต่ว่าชาวบ้านเขาก็เอ็นดูไงเขาก็มีความคิดถึงนะคะ
เออ
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เขาก็จับคืนกลับสู่ป่านั่นเองนะคะ
ครับ